อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ
บทสวดอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ กถัญจะอานันทะอริยัสสะวินเย อนุตตราอินทริยภาวนาโหติ อานนท์ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเป็นอย่างไรเล่า อิทานันทะภิกขุโนจักขุนารูปังทิสวาอุปัชชติมนาปัง อานนท์ภิกษุในกรณีนี้เพราะเห็นรูปด้วยตาอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น อุปัชชติอมนาปังไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น อุปัชชติมนาปามนาปังเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น โสเอวังปชานาติอุปปันนังโขเมอิทังมนาปัง ภิกษุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ อุปปันนังอมนาปังไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว อุปปันนังมนาปามนาปังเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ตัญจะโขสังคตังโอลาริกังปฏิจจสมุปปันนัง เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นของหยาบหยาบเป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เอตังสันตังเอตังปณีตัง แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต ยะทิทางอุเบกขาติ กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ ตัสสตังอุปปันนังมนาปังเมื่อรู้ชัดอย่างนี้อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว อุปปันนังอมนาปังไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว อุปปันนังมนาปามนาปังเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว นิรุชติอุเบกขาสันถาติ นั้นย่อมดับไปส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ เสยยะถาปิอานันทะจักขุมาปุริโส อุมมิเลตวาวานิมมิเลยะ นิมมิเลตวาวาอุมมิเลยะ เอวะเมวะโขอานันทะยัสสะกัสสจิ เอวังสีคังเอวังตุวตังเอวังอัปปกะสิเรนะ อุปปันนังมนาปังอุปปันนังอะมนาปัง อุปปันนังมนาปามนาปังนิรุชติอุเบกขาสันถาติ อานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการกระพริบตาของคน ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อยังวุจตานันทะอริยัสสะวินเย อนุตตราอินทริยภาวนา จักขุวินเยยเยสุรูเปสุ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรูปที่รู้แจ้งด้วยจักษุ ผู้สวดพึงพิจารณาอนุโลมตามในกรณีแห่งอินทรีย์ คือโสตะ คานะ ชิวหา กายะ และมโน บทสวดก่อนนอน สยานัสสะเจปิภิกขเว ภิกขุโนชาคารัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุนอนตื่นอยู่ อุปัชติกามวิตักโกวา พยาปาทวิตักโกวา วิหิงสาวิตักโกวา ถ้ามีกามวิตก พยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ตัญจะภิกขุนาทิวาเสติปชาหติ วิโนเทติพยันตีกโรติ และภิกษุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ อนาภาวังคเมติ แต่สละทิ้งไป ถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ สยาโนปิภิกขเวภิกขุ ชาคโรเอวังภูโต อาตาปีโอตตปี สตะตังสมิตังอารัทธวิริโย ปหิตัตโตติวุจติติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เป็นอย่างนี้ แม้กำลังนอนตื่นอยู่ ก็เรียกว่า เป็นผู้ปรารภความเพียร รู้สึกกลัวต่อบาปอกุศล อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ตัสสะเจอานันทะภิกขุโน อิมินาวิหาเรนะวิหารโต อานนท์ ถ้าเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สยนายะจิตตังนามติ จิตน้อมไปเพื่อการนอน โสสยติเอวังมังสยันตัง นาพิชาโทมนัสสา ปาปกาอกุศลธรรมา อันวาสวิตสันติติ ภิกษุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่า อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คืออภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ อิติหะตัตถะสัมปชาโนโหติ ในกรณีอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น บทสวดธรรมวินัยคือศาสดา สิยาโขปนานันทะตุมมหากัง อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า เอวะมัสสะอตีตะสัตถุกังปาวะจนัง นัตถิโนสัทธาติ ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ นะโขปเนตังอานันทะเอวังทัตถัพพัง อานนท์ข้อนี้พวกเธออย่าคิดดังนั้น โยโวอานันทะมยาธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญัตโต อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย โสโวมมัจจเยนะสัทธา ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดพึ่งตนพึ่งธรรม เยหิเกจิอานันทะเอตระหิวามะมันจเยวา อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตาม อัตตทีปาวิหาริสสันติอัตตสรณาอนัญญสรณา จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ตมตะเคเมเตอานันทะภิกขุภวิสันติเยเกจิสิกขากามาติ อานนท์ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล บทสวดปัจฉิมวาจา หันทะทานิภิกขเว อามันตะยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
การเจริญเมตตา เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักตั้งมั่นดำรงอยู่ด้วยดีในภายใน และ อกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว จักไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อใดจิตของเธอเป็นจิตตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญกระทำให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้งให้มั่นคงสั่งสมปรารภดีแล้ว เมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์พ้นแล้วจากอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้น ปราโมทย์ก็เกิด เมื่อเธอเกิดปราโมทย์แล้วปิติก็เกิด เมื่อเธอมีใจประกอบด้วยปิติแล้วกายก็สงบรำงับ ผู้มีกายสงบรำงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำ เบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยกรุณาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำ เบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยมุทิตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยมุทิตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น และเธอมีจิตประกอบด้วยอุเบกขา อันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ทั่วทุกทาง เสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ สะบกขรณี มีน้ำใสจืดเย็นสะอาด มีท่าอันดีน่ารื่นรม ถ้าบุรุษมาแต่ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ และจากที่ไหนๆ อันความร้อนแผดเผา เร่าร้อน ลำบาก กระหาย อยากดื่มน้ำ เขามาถึงสระโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวายเพราะความร้อนเสียได้ แม้ฉันใด เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบจิตณภายใน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่ง เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัด ย่อมไม่มีเหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในนั้น ก็ฉันนั้น เมื่อใดเธอเจริญสมาธินี้อย่างนี้ เจริญดีแล้ว เมื่อนั้นเธอจักเดินไปในทางใดๆ ก็จักเดินเป็นสุขในทางนั้นๆ ยืนอยู่ในที่ใดๆ ก็จักยืนเป็นสุขในที่นั้นๆ นั่งอยู่ในที่ใดๆ ก็จักนั่งเป็นสุขในที่นั้นๆ นอนอยู่ที่ใดๆ ก็จักนอนเป็นสุขในที่นั้นๆ เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดอย่างคือ หลับเป็นสุขหนึ่ง ตื่นเป็นสุข หนึ่ง ไม่ฝันร้ายหนึ่ง เป็นที่รักของพวกมนุษย์หนึ่ง เป็นที่รักของพวกอมนุษย์หนึ่ง เทพยดารักษา หนึ่ง ไฟก็ดียาพิษก็ดี สัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นหนึ่ง จิตตั้งมั่นได้รวดเร็วหนึ่งสีหน้าผุดผ่องหนึ่ง ไม่หลงทำกาละหนึ่ง เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป ย่อมเกิดในพรหมโลกหนึ่ง เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆปรารภสม่ำเสมอดีแล้วพึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดอย่างนี้ คำชี้ชวนวิงวอน ภิกษุทั้งหลาย โยคกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพาน เราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้น เราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละ วาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย การสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก พระศาสดาหรือเพื่อสัพพรหมจารี ผู้ตั้งอยู่ในฐานะเป็นครูรูปใดรูปหนึ่ง ก็มิได้แสดงธรรมแก่ภิกษุ และเธอนั้น ก็มิได้แสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่นโดยพิสดารตามที่เธอได้ฟังมา ได้เล่าเรียนมา แต่เธอกระทำการท่องบนซึ่งธรรมโดยพิสดาร ตามที่ตนฟังมาเล่าเรียนมาอยู่ เธอย่อมเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมในธรรมนั้น ตามที่เธอทำการท่องบนซึ่งธรรมโดยพิสดาร ตามที่ได้ฟังมา เล่าเรียนมาอย่างไร เมื่อเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม ปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้นแก่เธอนั้น เมื่อปราโมทย์แล้ว ปิติย่อมเกิด เมื่อใจปิติ กายย่อมรำงับ ผู้มีกายรำงับแล้ว ย่อมเสวยสุข เมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ ธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติข้อที่สาม ซึ่งในธรรมนั้น เมื่อภิกษุเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วอยู่ จิตที่ยังไม่หลุดพ้น ย่อมหลุดพ้น อาสวะที่ยังไม่สิ้นรอบ ย่อมถึงซึ่งความสิ้นรอบ หรือว่าเธอย่อมบรรลุตามลำดับ ซึ่งความเกษมจากโยคะ อันไม่มีอื่นยิ่งกว่า ที่ตนยังไม่บรรลุตามลำดับ ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ